พี่หมีสวัสดีครับก่อนรับชมวิดีโอรบกวนเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe ให้พี่หมีหน่อยนะครับ เจ้าเด็กบ้าเตรียมตัวตายได้เลย ท่านทูต ราชทูตสวรรค์ทั้งสองท่านพวกท่านจะนั่งดูผีแก่เย้ทำเรื่องชั่วๆอยู่เฉยๆหรือ ข้าได้ยินมาว่าในนิกายชื่อหยางมีศาลอยู่ถ้าพวกเจ้าคิดจะทำอะไรก็ไม่ยุติธรรม เย่หมิงนี่กล้าจริงๆยังกล้าขู่ฉันอีก ผู้นำตระกูลเย่หยุดก่อนการประลองยังไม่มีการถูกกัดกั้นผู้เข้าร่วมแข่งขันขึ้นบนเวทีประลองต่อได้ ท่านทูตข้าน้อยเข้าใจแล้วขอรับ ใครกล้าสู้กับข้า พี่จินอิงเป็นเด็กที่มีพรสวรรค์ที่สุดในยุคหนุ่มสาวมวยไวให้ได้แค่วินาทีเดียวจะมาเดิมพันอะไรกันอีกทั้งเขายังหลบการโจมตีเต็มกำลังของท่านหัวหน้าได้ ถ้ายังสู้ต่อไปก็เท่ากับว่ารนหาที่ตายน่ะสิ ขอถามท่านราชครูแห่งเพิงตอนนี้ข้าเป็นศิษย์นอกสำนักของสำนักเพิงอย่างและใช่หรือไม่ <laughs> แน่นอนอยู่แล้ว ศิษย์น้องเย่เจ้ามีความสามารถที่โดดเด่นมาก ในอนาคตจะต้องเป็นศิษย์ภายในนิกายอย่างแน่นอน นี่คือโทเค็นของศิษย์นอกสำนักเจ้าจะต้องไปรายงานตัวที่ประตูหยางแดงภายใน1 เดือน ไม่เลวป้ายนี้หนักมาก ตระกูลของเราให้ทรัพยากรหลายแสนอย่างเพื่อได้กับศิษย์ลูกศิษย์ภายนอกแต่กลับถูกเยหมิงมอบให้ บ้าจริงให้ดีกับใครไม่ดีทำไมต้องเป็นเขาด้วยแย่แล้วเยหมิงบินเข้าสู่ความโกลาหลต่อไปเขาอาจจะกลับมาแก้แค้นพวกเราก็ได้ ตาแก่เยไหนเจ้าบอกว่าข้าอยากตายจากที่นี่ไปไม่ใช่หรือไง ตอนนี้ข้าต้องไปแล้วไม่ทราบว่าท่านจะพาข้าไปส่งอย่างไร เยหมิง ท่านหัวหน้าอดทนไว้ราชครูยังอยู่ข้างๆ <laughs> ในเมื่อพวกคุณไม่ยอมไปส่งฉันงั้นฉันขอตัวก่อนล่ะ ศิษย์พี่ เมื่อกี้ท่านลงมือแล้ว ใช่แล้วครับ ข้าได้ใส่พิษกู้พิษหยินเข้าไปในร่างกายของเขาแล้ว อีกไม่นานเส้นลมปรารถนาของเขาจะต้องแตกหักและกลายเป็นคนที่ไร้ประโยชน์ ถึงตอนนั้นค่อยลงมือบีบคั้นความลับของเขาให้ถูกเปิดเผย ห้องโถงประชุม ท่านพ่อ จนอิงเขา แย่แล้ว สมน้ำหน้าใช้ยาหุยชิ่วแล้วแค่ขยะตัวเล็กๆคนหนึ่งก็ยังจัดการไม่ได้ พี่ใหญ่เรื่องมาถึงขั้นนี้แล้วพวกเรามีเรื่องที่ต้องทำอยู่สองเรื่องพูดมาสิ อย่างแรกหาเยหมิงให้เจอจะปล่อยเขาไปไม่ได้ทั้งเรื่องที่สองนำหัวของเยหมิงไปยังบ้านของเยฉิงและบอกว่าลูกชายของเยจือยานอยากจะแก้แค้นพวกเราจะช่วยพวกเขาแก้ไข แบบนี้ตระกูลหวงไม่เพียงแต่จะไม่สงสัยเท่านั้นแต่ยังให้รางวัลเราด้วย โอเครีบส่งคนตามหาเบาะแสของเยหมิง คุณพ่อผมได้ส่งคนแอบติดตามเยหมิงอย่างลับๆมานานแล้วเมื่อกี้ข้าได้ข่าวว่าเจ้าเด็กนั่นเข้าไปในภูเขาแล้ว เขาเข้าไปในภูเขาทำไม เยหมิงคาดว่าเราจะตามไปฆ่าเขาดังนั้นเขาจึงซ่อนตัวอยู่ในภูเขา แต่ว่าไม่เป็นไรหรอกขอแค่พาหมาป่ามาด้วย 2-3 ตัวตามหากลิ่นของมันไปไม่ช้าก็เร็วพวกเราจะเจอมันแน่นอน ดีมากจะช้าอยู่ไม่ได้แล้วให้พวกเอฟเฟกต์รีบตามหาไม่ว่าจะต้องจ่ายค่าตอบแทนอะไรก็ต้องฆ่าให้ได้ ครับ หมอนั่นน่ะไปซ่อนตัวอยู่ที่ไหนแล้วล่ะด้วยระดับสายตาของเราเราสามารถหาเขาเจอได้ภายใน10 ไม้แต่ตอนนี้ตามหาตั้งนานก็ไม่เห็นแม้แต่เงา พี่หยินกรน่าจะกำเริบแล้วตอนนี้เส้นลมปรารถนาของเขาแตกละเอียดเป็นเหมือนตายทั้งเป็นแล้วคงจะซ่อนตัวอยู่แน่พวกเราค่อยๆหาดู เดี๋ยวก่อนเจ้าดูตรงนั้นสิ ทุกคนตั้งสติให้ดีตรวจสอบให้ละเอียด ใครจับตัวเยหมิงได้ฉันจะให้เงินรางวัล 5,000 เหรียญ ดูเหมือนว่าคนตระกูลเยก็กำลังตามหาเขาอยู่ถ้าพวกเราตามไปหมาป่าก็อยู่ด้วยเจ้านั่นน่ะหนีไม่รอดหรอกได้ ผิดปกติ มีถ้ำอยู่ตรงนั้นเยหมิงเจ้าเด็กเหลือขอนั่นน่าจะหลบอยู่ตรงนั้น ที่ปากถ้ำมีก้อนหินปกคลุม สุนัขหมาป่ายังส่งเสียงดังขนาดนี้ จะต้องเป็นที่นี่แน่ หายไปไหนแล้ว นี่มันเสื้อคลุมของอีเด็กเยหมิงนี่ ไอสารเลว พวกเราถูกซาด พิษค่ายจินออกฤทธิ์แล้ว เขาคงหนีไปไหนไม่ไกลแล้วล่ะ ค้นหาทั่วภูเขานี้ต้องหาเขาให้เจอ ที่ไหนสักแห่งในบ้านตระกูลเย ขอสิ่งนี้ทำข้าเจ็บปวดมากเมื่อกี้ นี่คือพืชชนิดหนึ่งที่มีพลังวิญญาณชั่วร้ายมาก พลังสังหารแข็งแกร่งกว่าพลังชีวิตหลายเท่า สามารถทำให้ผู้คนบาดเจ็บได้ จนไม่อาจมองเห็นได้ และยังเป็นพิษที่ก่อให้เกิดความเสียหาย ราชทูตคนนั้นแอบถ่ายโอนมันเข้าไปในร่างกายของนายท่านอย่างลับๆ เป็นเขาจริงๆด้วย แต่ฉันไม่มีความแค้นอะไรกับเขา ทำไมเขาต้องทำร้ายฉันด้วย ตอนที่ปอร้องข้าเคยเห็นซีหนานหวีกับราชทูตยืนคุยกัน หรือว่านางจะเป็นคนทำ แล้วทำไมเธอต้องทำร้ายฉันด้วยล่ะ ช่างเถอะ ไม่คิดเรื่องนี้ก่อนแล้วกัน ตอนนี้คนของตระกูลเยที่ส่งไปตามหาฉัน น่าจะถูกหลอกให้เข้าไปในถ้ำแล้ว พวกเขาคงนึกไม่ถึงหรอกว่าฉันยังกั้นซ่อนตัวอยู่ในคฤหาสน์ตระกูล ปัจจุบัน เป็นโอกาสดีที่จะแก้แค้นให้กับพ่อแม่